ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแมวพามาเบิ่งว่ามื้อนึงยายแมวเฮ็ดหยังแด่ เนาะ แล้วก็รายได้มาจากใด วันนี้ยายแมว มื้อเช้าก็เก็บมาอัน บวบงูไปแล้วเนาะได้ประมาณ20 โล ก็4 ถุงเนาะ แล้วยายแมวก็มาหดน้ำผักคาดแล้วก็ ยายแมวก็มาเก็บมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศส้ม หรือว่าอันเครือไทหล่มสักนี่นะคะเบิ้ง ได้ห้า ลังแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ขายลังอยู่ประมาณ130เนาะ ค่ะเก็บประมาณนี้ไปเดี๋ยวแม่พาไปเบิ้งเนาะว่าเฮ็ดอย่างใดในมื้อนึงมื้อนึง ค่ะนี่ก็อีกงานหนึ่งเนาะ ยายแมวก็ได้หดน้ำ มะระจีนค่ะ ยายแมวก็ใส่น้ำพุงเนาะน้ำพุงสองหูค่ะนะ เป็นแถวไว้เปิด7 แถวค่ะ เบิ้ง หดน้ำไปน้ำแล้วก็ให้งานไปน้ำค่ะแล้วก็เก็บ มะเขือเทศเนาะ เบิ้ง มะระจีน ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็เก็บมะบวบงูไปแล้วเนาะได้ประมาณ4 ถุง4 ถุงกับถุงละ130ค่ะ นี่ มะระ มะระกระดกอยู่ค่ะ นี่มากน้อยมัน นี่ นี่มากบ่สมบูรณ์เลยเนี่ย เด็ดที่ อันนี้สมบูรณ์ก็เอาไว้ นี่ อันนี้ ลองเฮ็ดค่ะมะระจีนยายแมวยังบ่เคยเฮ็ดเลยเนาะ ว่ามันสิ ได้หลายปานใดได้ซ้ำใด ยายแมวสิเว้นมือหดน้ำค่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเหลืองเนาะมันบ่พอน้ำหรือจังใด หรือเป็นโรคลา ผู้ใดรู้ก็บอกยายแมวเลยเด้อ ยายแมวจะหาเฮ็ดค่ะมะระจีนพันธุ์วสันต์บ่ได้ห่อค่ะพันธุ์นี้บ่ได้ห่อ ค่ะไปเบิ่งเนาะ อีกงานหนึ่ง ค่ะอันนี้ก็อีกงานหนึ่งเนาะ อัน มะเขือเครือหรือมะเขือส้มยายแมวนี่เก็บมา2 เดือนกว่าๆแล้วค่ะตั้งแต่
ก่อย
ตั้งแต่พ.ศ. 2565 ปีเดือนพฤศจิกาธันวาเนาะเดี๋ยวแมวเริ่มเก็บ อันนี้ก็วันที่29 มกราคม 2566 2 เดือนกว่าๆค่ะ ดู เดี๋ยวแมวก็เก็บได้ไป 25 โลแล้ว นี่ตะวังมาเก็บซอยค่ะ ดกปะยังดกอยู่ค่ะถึงสิแม่มันสิงอก็ดกอยู่เนาะ เดี๋ยว เราก็ใช้กรรไกรเลยค่ะกรรไกรน้อยตัด ก็ใส่ถุงมือพร้อมเพราะมันเป็นยางเนาะ
ปัว
เบิ่งปัว
มันก็เพียงพัว
ปัวปัว
ปัว
ดกบ่
มือขึ้นมา
ดกอยู่ค่ะมากไงถึงสิงอก็มากไง งวดหนึ่งรอบหนึ่งยายแมวก็เก็บได้ประมาณ50-60 ลังนะคะ ประมาณ300-400 โลเนาะ เก็บมาแล้วได้200 กว่าลังแล้วก็ เท่าไหร่ ตัน 5แล้วบ่ 1,500 โลเนาะ เก็บได้ คิดเบิ่งเอาค่ะกิโลละ20 บาทนี่ก็ได้เท่าไหร่ ยายแมวก็ขาย20 ถึง 40 บาทค่ะกิโลนึง ก็ พอเฮ็ดสำหรับคน สูงอายุแล้วค่ะเนาะ เฮ็ดเองเก็บเองค่ะดู ได้หลายค่ะรอบนี้ก็กะว่าจะ250 โลเนาะ50 เหล็ก50 ลัง ค่ะนี่ก็เป็นรายได้หนึ่ง ถ้าเบิดนี่แล้วเดี๋ยวแมวซี่ก็ได้ก็สิมี มะระจีน บวบงูแล้วก็มะระขี้นกเนาะยายแมวหาไปเมืองมะระขี้นก ค่ะอันนี้ก็เป็นมะระขี้นกเนาะ ยายแมวก็ปลูกเป็นรุ่นไว้ เพื่อถ้ามะงูกับ มะระจีนวายแล้วก็ได้เก็บมะระขี้นกต่อค่ะ รายได้ก็เลยเฮาบ่ได้คาดเนาะรายได้เนาะจะมีเรื่อยๆ หลักก็คือ หลักต้นเพกาคือเก่าต้นมะกลิ้นไม้เนาะ เดี๋ยวแมวปลูกทีเลยค่ะ ปลูก ประมาณแขนหนึ่ง2 ศอก มันหนาว หนาวก็เลยบ่ค่อยงามบ่ค่อยยืดเท่าไหร่เนาะ มันก็เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะนี่ ก็ใช้ตะข่ายไว้เนาะ ปลูกทีค่ะ เอาระยะสั้นๆจาก2-3 เดือนเขา ได้หลายๆก็ดีค่ะ อันนี้เป็นมะระขี้นกเนาะ อันซึ่งวางเชือกก็ให้วางที่ๆเด้อค่ะเด้อนี่ ประมาณนี้อะ คืบน้อยๆเนี่ยค่ะบ่คืบกว้างเลย เดี๋ยวแมวใส่ถุงมือค่ะเก็บ อัน มะเขือเครือ มะเขือส้มเพราะว่ามันเป็นยางเนาะ ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งบวบงูยายแมว ดกค่ะ ดก หมากน้อย พอเบิดบวบงูแล้วยายแมวก็เฮ็ดแผนสำรองไว้เด้อค่ะเด้อ นี่ มาเบิ่ง ยายแมวได้ปลูกมะเขือเครือค่ะ มะเขือส้มนี่นะ เอาไว้อีก เพาะเบี้ยแล้วก็มาปลูกเนาะ ปลูกสลับไว้เพื่อมันส่วนใหญ่ก็บวบงูกับสิวายพอดีค่ะ อันนี้ก็สิได้เก็บต่อเนาะ นี่รายได้เฮาก็จั่งค่อยบ่ได้ขาด บ่ได้ลงทุนหลายครั้งค่ะ ก็สิเอาขึ้นตาข่ายนี่แล้วก็เอาเชือกล้อมไว้อีกค่ะ นี่ บวบงูนี่คาดว่าสิเก็บประมาณ 2 ถึง 3 เดือนนะคะ ถ้าบ่เป็นโรคหรือบ่เป็นอันหยังไปก่อนเนาะ กำลังงามค่ะ กำลังติดหมากนี่ นี่หมากน้อย นี่หมากน้อย นี่ค่ะ รุ่นนี้หลายอยู่เนี่ย นี่ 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 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ กำลังติดค่ะ นี่ ซึ่งยายแมวก็ที่หดน้ำไปพร้อม มันก็เฮ็ดงานไปพร้อมเนาะ เบิดมื้อ อยู่กับสวนเนี่ยค่ะ ค่ะ ยายแมวก็หามาเบิ่งรายได้เนาะ เฮาวางแผนไว้แบบใด เป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้ค่ะ วางแผนเฮารายได้เฮาจะค่อยบ่ได้ขาดมือเนาะ มีรายได้ต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่าเฮ็ดไว้หยังไว้แด่ สำรองไว้แด่ ถ้าอยากรู้ว่าไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดหยังแด่ ติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ